สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องกล่องเปล่านะคะ
เสียวมีคน
น้องปายคะ น้องปายคะ พี่มีเรื่องอยากจะถามน้องปายค่ะ
อุ้ยที่บ้านมีค่ะ
Enemies ahead! Out.
เฮ้ย ไม่เห็นละ เฮ้ย
ใครยิงอ่ะ คนอ่ะ
คน
หรือวะ
มีแถวนี้ด้วย
Enemies ahead!
หนูยิงดีพีไม่ค่อยได้เลยว่าเดี๋ยวนี้ โอ้ ออกไปสิ
โอ้
อ๋อ
ฮัลโหล ฮัลโหล
มีใครไปดึงยังอะ ได้ใช้รถแล้ว โอ้ย โอ้หนูลงเอง
โอ้โหเขาเลย
Marked a location.
เพิ่งเห็น
โอ้ แอบก่อนพี่ เดี๋ยวไปดึง
หอนตายด้วย ไอ้นั้นตายละ อุ้ย อ้าวโอ้
ไว้
โห ผู้หญิงแบกอ่ะ เอาเรื่องนะเอาเรื่องนะ
เฮ้ยหนูชาร์จแบตแป๊บนึง โอ้ย
อืม ไม่ให้รีรอ ไม่ชอบรีรอครับ น้องไม้เอาอยู่
ไม่หนูได้แค่ตาเดียว
ฮะ
เดี๋ยวหนูก็จะตายคนแรกคอยดู
ฮะ
จริงๆนะ
อ๋อฟอร์มฟอร์ม
อ่ามา
ถ่อมตัวถ่อมตัว
<laughs> หนูพูดจริง เดี๋ยวคอยดูเลยพี่
ฉันไม่เชื่อ
เฮ้ย
อืม แต่กูตกใจจริงนะเนี่ย
ตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้นตรง นู้น
Enemies ahead!
ตรงนู้นตรงนู้นตรงไหนล่ะครับ
ตรงที่หนูมาไง
ตาดีจังครับ
เออ
ผู้ยิงอะไรเนี่ย
นี่แน่ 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 เออขยันอีกแล้วเหรอ
น้องไมค์คะ โอ้โหไม่ทัน
ว่าไงคะ
ไม่ทัน ไม่ทัน พูดนะปืน ไปไหนหมดวะ
ใช่ไหม
ว่าไปไหนหมด
ได้เอ็มกระบอก
อะไรนะ
ได้เอ็ม เลยเนี่ย
เอ้ยM16 M16 พี่ก็ พี่ว่าพี่เอาอยู่ คูณหก
ไม่ทัน
จะไหวไหมเนี่ยกู คน คนหรือ
เหรอ
บอท
อะไรนะ
ว่าบอท
จะวิ่งไปไหนแล้วเนี่ย
ฉันก็อุ่นใจ
คมจัดอะครับผม
สุดจัดประหลัดบอกครับ
จะ
ขออนุญาตเก็บกล่องนะครับผม
คนเลยครับ ไม่ต้องไปขอหรอกครับ
โอเค
โอเค ไป
ไอ้ยังวะ
อยู่ไหน โอ้ยมี
เฮ้ย เฮ้ย
เป่าสาม
คน
I got supplies.
ไหนอะ ไม่ยิงเลย
เอ้ย เห็นนะ ตะเกีย
อะไร
ตะกี้มี ไอเนี้ยอะไรวะบอทอะบอท ตายเหรอ
นั่นท่านยังยิงเหรอ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ย กูหาไม่เจออ๋อ
นอนอยู่หรือเปล่า
คน
แต่นี้บอดชอบนอนนะเนี่ย
เนียนเนียนเหรอไอ้สัส อยู่บนหินเลยนู่น อืม โดนหัว ขึ้นไปได้ไงวะ อ๋อ ปีน โคตรเนียนเลยอะ ไม้
ชุดดำ
ช่วยอะไรหน่อยเลย
อะไรพี่
มาย่อเดตรงเนี้ย
พี่จะปีน ไอ้โหพี่แค่นี้พี่ปีนขึ้น
ปีนไม่ขึ้นอ่ะ ปีนไม่ได้จริงอะเนี่ย
ที่อย่างนี้นะเห็นประโยชน์โอ้
แก่แล้วมั้ง
มันเป็นที่ลงตีนี้ โอ้ย
เขาพูดน่ารักจริง เขาพูดอะไร
ขึ้นได้ไหมหนูนอนใช่ไหมอ่ะ
อึ๊บ อื้อหือ
เร็ว
ลำบาก
จะโดนยิงนะ
ลำบาก
ลำบากก็ไม่ต้องขึ้นหรอก
เฮ้ยมันเกิดน้ำ เออ ไม่เอาแล้วกูท้อ
นั่นไงพี่เบอร์สองขึ้นได้แล้ว
ขึ้นยังไงวะเนี่ย
เนี่ยขึ้นทางนี้หรือเปล่าขึ้นทางนี้ขึ้นทางนี้
ขึ้นนี้ขึ้นตรงนี้อ่ะเอาขึ้น
ย่อขึ้นย่อขึ้น
นี่ไง นี่ไง เดี๋ยวพี่ขึ้น
กูเป็นคนยิงแต่กูไม่ได้เก็บ
มันไม่มีอะไรครับ
ขึ้นไม่ได้ ขึ้นไม่ได้อยู่คนเดียวนะ
ไว้ไว้ไว้
ท้อแท้ชิว ท้อแท้ชิวด้วย
ไว้ไว้ไว้
เข้าวงดีกว่า
ไว้ไว้ไว้
อะไรครับเนี่ย
สายจบครับ
มีใครเอาคูณสี่ไหมคะ เออ
เอ๊ะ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 โอ้ เบอร์หนึ่งตาดีจัด
อุ้ย
วิว วิวมันอ่ะได้
พี่ดีด้วยแล้วตรงนั้น
ใช่ไหมครับ
ใช่ไหม
วิวได้บนนั้นนะ เฮ้ยคนเหรอเฮ้ยคน
คนค่ะ เขาอยู่ไหนวะ
คนนั้น
แป๊บนึงนะพี่
อืม คนแน่แน่ อืม ไม่ใช่เยอะแยะแน่นอน
อะไรอ่ะ
คนครับ
ที่ยิงเมื่อกี้เหรอ
ใช่ครับ
หัวแตกไปแล้ว
ขอกระสุนเขียวเพิ่มหน่อยได้ไหมคะ
คนหนีอยู่ ได้ครับผมเยอะครับ ผมให้ผู้หญิงครับ พอ ไหมครับพอไหม
Thank you. Thank you.
อ๋อ อ๋อ thank you พูด พูดคำเดียวแค่นั้นเหรอครับ พูดใหญ่ๆชอบเลย พูดบ้าง ก็ได้นะ พูดเยอะๆอะครับ พูดเหมือนผมอะ พูดไม่รู้เรื่อง
เหมือนพี่พูดคนเดียว
พูด อืม พูดเยอะๆพูดไม่รู้เรื่อง แต่เสือกอยากพูดอะ รู้จักปะ ใช่ เฮ้ย ไปอะ ไปอะ
หนูพุ่งเข้าวงอย่างเดียวหนูไม่สนใครเลย ไอ้เหี้ยอย่ายิงหนู หนูแอบก่อน
ด้านหลังมีนะ
ขอบคุณค่ะ อยู่นอกบ้านแล้ว
Enemies ahead!
ใช่ไหมว่าหรือว่าตายหรือเปล่าวะ
เอ๊ะ
ดู
เจอแล้ว
ดูได้
ไอ
นี้่ ยิงบอดไปตัวนึง
คนหนึ่งเก็บ
โอ้
พี่ พี่ก็ยิง
เก้าตัว
โอ้โหเก้าเลยเหรอ
โหดเกินไปนะ
เราเดินด้วยกันมาเนี่ย
โหด เดินด้วยกันไม่ใช่เหรอเมื่อกี้ จำได้นะ จำได้ว่าเดินด้วยกันอยู่ คิวไปเก้าตัวตอนนั้นเนี่ย
ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกล่องเปล่านะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ